Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมค่ะสารสกัดมหัศจรรย์สุดยอดเลยนะคะกับงาสามกษัตริย์สุดยอดน้ำมันแห่งความอ่อนเยาว์เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะเป็นสาว สองพัน ปีค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะปัญหาริ้วรอยร่องน้ำหมากลากน้ำลึกผิวเหี่ยวผิวย่นผิวยับผิวยานจบได้ในเซตนี้และเราก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยอีกด้วยวันนี้นะคะคุณซื้อ Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันทีเครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะและโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะแถมเพิ่มไปอีกสองกระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้รับไปทั้งหมดหกชิ้นสุดคุ้ม
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Rabbit Shopping เพื่อสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้นะคะเจอกับสุกันแล้วก็คุณเชอรี่
ค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์ Cos ซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีมาอย่างต่อเนื่องเลยจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Cos เนี่ยเขาออกมาหลายผลิตภัณฑ์มาก
ค่ะ ใช่
เนาะในแต่ละตัวนี่คือบอกมีแต่ของดีมีแต่ของที่บอกว่าขายมันยอดปัง
ถูกแต่วันนี้คุณผู้ชมขาก่อนที่เราจะไปเข้าสู่นะคะเรื่องราวของความสวยวันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมตอนเปิดรายการเราก็ยกระดับความสวยไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะตัวนี้สิ่งที่เชอรี่กำลังถืออยู่ในมือของเชอรี่และของพี่สุกัสตอนนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเป็นตัวที่กำลังติด top hit ในกระแสนะคะที่หลายคนต้องการมากๆเลยกับเครื่องนวดหน้าตัวนี้คุณผู้ชมขาต้องเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานกันนะคะระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆที่สุดไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไฮฟูรวมถึง อาร์ เอฟ นะคะแล้วแรงสั่นเนี่ย หนึ่งหมื่น ครั้งต่อหนึ่งนาทีฉะนั้นแล้วเครื่องตัวนี้คุณผู้ชมเหมือนย่อส่วนจากสถาบันเสริมความงามนะคะมาไว้ในมือของเราพี่ซู
แน่นอน
และที่สำคัญผลลัพธ์เนี่ยคุณผู้ชมเชอรี่บอกเลยว่าหน้าตึงยกกระชับริ้วรอยลดลงอย่างแน่นอนแต่วันนี้ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ได้เอามาขายค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณน้อง
ไม่ได้เอามาขาย
อันนี้ไม่ได้ขายหรอคะ
ใช่ค่ะเครื่องนี้ถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยวคุณผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เอามาแจกเอามาแถมเฉพาะแฟนรายการของเราเท่านั้นค่ะ
เย้ วันนี้ฟังให้ดีค่ะเพราะว่าวันนี้คุณเชอรี่มีสินค้า
ถูกต้อง
ชื่อว่า
ครีมงาดำ
วิถามนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นครีมงาดำ
เชอรี่มั่นใจว่าคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะนะคะในกลุ่มผู้สูงวัยหรือว่าผู้สูงอายุส่วนมากเนี่ยเชอรี่มั่นใจว่าทราบดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสารเซซามีนและพบมากในงาดำบางคนอย่างที่พี่ซูบอกค่ะคุณผู้ชมว่าอยู่ในรูปแบบของอาหารเสริมอยู่ในรูปแบบของนมเพื่อเป็นเครื่องดื่มนะคะในการดูแลสุขภาพตัวเองแต่วันนี้คุณผู้ชมมาอยู่ในรูปแบบของครีมบำรุงผิวหน้า เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่ได้มีการนำเอาสารเซซามีนนะคะ ที่สกัดได้จากงาทั้ง สาม สีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงาดำงาแดงงาขาวมาใส่ไว้ในครีมบำรุงผิว เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ความเหี่ยวย่นความแก่ อยากให้ผิวยกกระชับเต่งตึงวันนี้คุณผู้ชมจะต้องจัดตัวนี้ไปกับครีมงาดำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อก่อนนะคะหน้าแม่นะ ตาก็จะค่อยอย่างเงี้ยค่ะดูตอนนี้นะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยรอยรอยนะคะ แล้วก็โอ้โหตรงนี้ก็จะแบบเป็นเป็นร่องเลยค่ะเป็นร่องเนี้ยพอดีลูกงูของแม่นะคะ สุดสวยแล้วก็มีครีมดีๆนะคะจากบริษัทดีๆใช้สามวันนะคะ รอยตรงนี้ก็ไม่มี แล้วตรงเนี้ยสำคัญสุดเลยนะคะเนี่ยค่ะมันนุ่มหน้าก็นุ่มนุ่มสิวสักเม็ดก็ไม่มีเป็นครีมที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นงาดำด้วยหอมหอมนะคะ บอกเลยหอมมาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นจริงบอกไม่ได้ เราเป็นสายเทพโกหกใครก็ไม่ได้
และยิ่งถ้าคุณผู้ชมนะคะ ได้ใช้เครื่องนวดยกกระชับใบหน้าในลำคอเครื่องนี้ร่วมกับครีมงาดำของเชอรี่ซึ่งเป็นสูตรสารชะลอวัยค่ะ ที่เป็นการรวบรวมนำเอางามากที่สุดถึง สาม ชนิด ไม่ว่าจะเป็นงาดำงาแดงงาขาว จากแหล่งสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลกค่ะ ได้ใช้คู่กันแบบนี้ความเปลี่ยนแปลงของผิวของคุณผู้ชมนะ จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของริ้วรอยการยกกระชับปรับเข้ารูปความเหี่ยวความแก่ ความเสื่อมของผิวจะกลับมาเต่งตึง จะถูกฟื้นฟูได้ในเวลาอันรวดเร็วเลยนะคุณผู้ชม
วันนี้นะคะคุณซื้อ Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันที เครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะ และโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะ แถมเพิ่มไปอีก สอง กระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับไปทั้งหมด หก ชิ้นสุดคุ้มโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้น สินค้าจำนวนจำกัดค่ะ
เชอรี่เข้าใจปัญหาของคนดูมากๆเลยโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุ เพราะเอาว่าอะไร เพราะว่าเชอรี่ก็เคยแก่มาก่อน
จริงป่ะ
เชอรี่เคยแก่เชอรี่เคยมีปัญหาคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะคะ ภาพหน้าจอตอนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่าในเรื่องของริ้วรอยนะคะ หน้าผากเนี่ยมันเป็นเส้นเส้นเส้นเยอะมาก แล้วตีนกาของเชอรี่เนี่ยคือมันนับแฉกแทบไม่ได้เลยคุณผู้ชม ซึ่งมันเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วเถิบลงมาอีกนะคุณผู้ชมเถิบลงมาข้างล่างเนี่ยบริเวณร่องน้ำหมากรากน้ำลึกของเชอรี่หรือว่าร่องแก้มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึกมากพี่สุวันนี้คุณผู้ชมขาตัวช่วยวางอยู่ในมือของเชอรี่แล้ว อยู่ที่หน้าบ้านของคุณผู้ชมหน้าจอคุณผู้ชมเรียบร้อยนะคะ เพราะหลังจากที่ใช้ครีมงาดำตัวนี้คุณผู้ชมดูสิ ในวัยเลขสี่ของเชอรี่คุณผู้ชมดู before after นะคะ หน้าผากริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันจางลงมันไม่มีแล้วคุณผู้ชม ฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ลองครีมงาดำของเชอรี่คุณผู้ชม เพราะว่าเชอรี่สกัดเอาหัวใจสำคัญของเขาที่อยู่ในงาสามชนิด มีงาดำงาแดงและงาขาวค่ะ อย่างสารเซซามีนเนี่ยสกัดได้จากงาสามชนิดนี้คุณผู้ชม เราสกัดเอาหัวใจสำคัญของเขาค่ะ ที่อยู่ใน งาสามชนิดนี้นั่นก็คือนะคะแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันเป็นการสกัดออกมาให้ได้น้ำมันแห่งความอ่อนเยาว์แบบนี้เลยแล้ววิธีการการสกัดล่ะคุณผู้ชมทำแบบไหนเชอรี่เอางาดิบแบบนี้พี่สุกัส
ยังไง
เอางาดิบแบบนี้เข้าไปผ่านกรรมวิธีแบบสกัดเย็นย้ำว่าสกัดเย็นนะคุณผู้ชมหลังจากที่สกัดเย็นทำยังไงต่อคุณผู้ชมก็เอาไปแช่ในห้องที่มีความเย็นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคุณผู้ชมและหลังจากนั้นเชอรี่ทำยังไงคุณผู้ชมเอามาเข้าเครื่องบีบอัดเอาหัวใจสำคัญตัวนี้ออกมานั่นก็คือสารเซซามีนคุณผู้ชมนะคะสารเซซามีนตัวนี้นะคะทั่วโลกขนานนามให้เลยว่าเป็นราชาน้ำมันแห่งความอ่อนเยาว์ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีกลิ่นเหม็นหืน
จริง
นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่านะคะเชอรี่เลือกใช้วิธีการสกัดแบบเย็นจนทำให้โมเลกุลต่างๆมีขนาดที่เล็กลงแล้วจะช่วยคงคุณค่าในเรื่องของแร่ธาตุสารอาหารและวิตามินต่างๆนะคะที่มีประโยชน์กับผิวไว้ให้ยาวนานที่สุดเพื่อประโยชน์ในการดูแลผิวของคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เล็กนะคะ จิตรากรค่ะ ปัจจุบันก็อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว ด้วยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ ก็ต้องออกไปเจอแดด เจอฝุ่น เจอละออง พวกมลภาวะอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่เนี่ยเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งมาก แล้วก็มีริ้วรอย พวกกระฝ้าจุดด่างดำพวกร่องน้ำหมาก หรือว่ารอยตีนกาอะไรเงี้ยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย พี่มาเจอครีมตัวนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นครีมเนื้อครีมที่สกัดมาจากงาดำค่ะ ซึ่งเจ้านี้ก็เป็นเจ้าแรกเลยนะคะ ที่เอางาดำมาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวหน้า เนื้อครีมเขาเนี่ยละเอียดมาก นี่นะคะ มีกลิ่นหอมของงาดำด้วย พี่ก็ลองใช้ไป พอใช้ไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื่นขึ้น ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็ลดเลือนนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าเนี่ยลองซื้อมาใช้ดูค่ะ
วันนี้นะคะคุณซื้อ Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันที เครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะ และโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะ แถมเพิ่มไปอีกสองกระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับไปทั้งหมด หก ชิ้นสุดคุ้มโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้น สินค้าจำนวนจำกัดค่ะ ครีมอันนี้นะคุณผู้ชมอยากให้ดูเนื้อก่อนนะนี่
เห็นไหม
ข้นมาก
เห็นไหมมีความเข้มข้นใช่ไหมพี่สุกัส
และที่สำคัญยังมีความรู้สึกว่าเป็นงา
แล้วพอพี่สุกัสทาแค่วนๆมันซึมเลยคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมดูนะ ว่าหลังจากที่พี่สุกัสเขาทาบริเวณหลังมือของเขาแล้ว ถ้าวันนี้เชอรี่จะขออนุญาตคุณผู้ชม โชว์ผิวหน้ามาแบบสดๆอย่างนี้ แล้วทาบนผิวหน้าของเชอรี่ และได้เห็นเนื้อครีมงาสามชนิดของเชอรี่ที่อยู่ในนี้คุณผู้ชมสกัดเอาสารเซซามีนไว้ในนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ ถ้ามันบางเบา นะพี่สุกัสมันจะไม่ถึงพี่
ใช่ถูกต้อง
ความที่เราเป็นเจ้าของโรงงาน มันจะต้องมีความเข้มข้นคุณผู้ชมนี่
เดี๋ยวคุณน้องคุณน้องไม่แต่งหน้าหรือเปล่า
เชอรี่ไม่ได้แต่งหน้าคุณผู้ชมดูสิ แล้วแก้ปัญหาให้คนเหี่ยวคนแก่คนที่มีอายุมากๆเนี่ยพี่ซูจะเอาแบบเบาๆบางๆไม่ได้
ไม่ได้
คุณผู้ชมดู
จริงค่ะ
นะคะ แค่นี้มันซึมเลยคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วก็ทาบริเวณหน้าผากนิดนึงนะคุณผู้ชม แล้วก็เอาลงมาตรงคอนิดนึง แล้วหลังจากนั้นดูความฉ่ำวาวความชุ่มฉ่ำของราชาน้ำมันแห่งความอ่อนเยาว์มันเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วนี่ได้ยินเสียงไหมกดปุ่มปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมเอามาทาบแต่ตรงหน้าปุ๊บนี่ ยกทันที ยกตั้งแต่ครั้งแรกจริงหรือเปล่าคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเชอรี่ขออนุญาตคุณผู้ชมนะทาเพียงแค่ด้านเดียว ใบหน้าด้านเดียวของเชอรี่ แค่นี้คุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นนะคะ บางคนบอกว่าคุณเชอรี่ก่อนหน้านี้นะคะบริเวณร่องน้ำหมากรากน้ำหนุ่มคุณเนี่ยมันโบมากมันลึกมากคุณทำยังไงทำวิธีนี้ค่ะ ยกขึ้นไปแบบนี้คุณผู้ชมยกไปเลย แล้วหน้าผากนะคะ ริ้วรอยต่างๆ คุณทำยังไงคุณเชอรี่ก็ยกสิแม่ ยกขึ้นแบบนี้เห็นไหมยกขึ้นยกขึ้น แล้วหลังจากนั้นริ้วรอยตีนกาที่หลายๆแฉกเมื่อกี้ทำไมวันนี้ในวัยเลขสี่ไม่มี เพราะว่าใช้เครื่องนวดนี่แหละควบคู่กับครีมงาดำแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นแบบนี้คุณผู้ชม แล้วริ้วรอยล่ะในวัยเลขสี่คอมันต้องคอมันจะต้องไม่มีริ้วรอยแล้วอ่ะคุณผู้ชม แล้วเชอรี่ทำยังไงทำแบบนี้ค่ะ แรงสั่นสูงมาก หมื่น ครั้งต่อหนึ่งนาที แต่มีความปลอดภัยกับผิวหน้าของคุณผู้ชมสำคัญที่สุดให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
อ่า
เห็นผลลัพธ์ทันทีที่คุณผู้ชมได้ทำตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าหน้าด้านนี้ของเชอรี่ไม่ได้ทาครีมงาดำเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องนวดนะคุณผู้ชมเห็นว่ามันจะมีความห้อยความย้อยลงมา แต่หน้าด้านนี้ของเชอรี่คุณผู้ชมขาไม่เกินจริงกับการใช้ครั้งแรก คุณผู้ชมเห็นไหมไม่เห็นกรอบหน้าชัดเจนเลยค่ะ แล้วมันจะค่อยๆถูกยกขึ้น หลังจากนั้นยกขึ้นปุ๊บคุณผู้ชม ดูบริเวณหางตาของเชอรี่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมดูนี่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 
คุณน้องพี่ขอชี้ได้ไหม
ยกเลยยกเลยพี่สุกัสดู
พี่ขอชี้ได้ไหมกลัวว่าคุณผู้ชมทางบ้านไม่เห็นขออนุญาตนะ
ค่ะ อ่า
นี่เห็นความห้อยยังอยู่ไหม แต่ข้างนี้ไม่มีแล้วนะ ข้างนี้ไม่มีแล้วนะ นี่ อันนี้คือแค่ครั้งเดียวเองเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะรีบโทรเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ สายอาจจะเยอะนิดนึงนะแม่แม่ป้าป้าค่ะยังไงนะถ้าเกิดว่าสายเยอะโทรไม่ติดนะโทรย้ำมาใหม่นะคะ วันนี้ค่ะสำหรับครีมคอสงาดำค่ะ ซื้อขนาดนะคะ สามสิบ กรัมเนี่ยสามสิบ กระปุกแถมฟรีทันทีกับเครื่องนวดหน้ายกกระชับเครื่องนวดหน้าอันนี้นะเหมือนกับเราเข้าคลินิกเลย
อ่า
ฟังให้ดีนะคะกับคอสครีมงาดำขนาด สามสิบ กรัมค่ะ ซื้อ สาม กระปุก แถมฟรีค่ะกับเครื่องนวดหน้ายกกระชับ หนึ่ง เครื่องราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอแม่แม่ป้าป้ารีบโทรเข้ามาในรายการเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้เลยนะคะ แถมฟรีค่ะกับครีมงาดำจากทางคอสเนี่ยอีก สอง กระปุก รวมทั้งสิ้นจะได้ไปทั้งหมด หก ชิ้นมูลค่ารวม แปดพันสี่สิบ บาท แต่แม่แม่ป้าป้าจ่ายเพียงแค่ เก้ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เอาไปเลยสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อเจี๊ยบเด้อค่ะ ตอนนี้อายุห้าสิบปีแล้วเด้อค่ะสิบอกไว้ให้
อ่า
ขออนุญาตนิดนึงพี่เจี๊ยบทำไปได้เลยเนาะพี่
ค่ะ
จ้า
เจี๊ยบอายุห้าสิบปีแล้ว อันนี้เป็นเป็นเป็นภาษากลางเหรอพี่เจี๊ยบอายุห้าสิบปีแล้วพี่เจี๊ยบทำอาชีพอะไรขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ค่ะ อื ม
เห็นบอกตากแดด
เป็นผู้รับเหมาใส่ก่อสร้างจ้าต้องออกใส่ก่อสร้างซุมือเลย
อ๋อ
โอ้ยแล้วน้ำเจอแดดเจอฝุ่นหน้าแห้งหลายเด้อค่ะ
อ่า
โอ้หน้าแห้งนะขออนุญาตนิดนึงนะก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาหน้าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้
ค่ะ
อืม
บ่อยากสิเว้าแต่ก็ต้องเว้าเด้อค่ะ มาทั้งรอยผิวหิวแห้ง
ค่ะ
เหี่ยว มาทั้งร่องนี่ค่ะร่องหน้าผากมาสี่ห้าเซน
ค่ะ
ร่องน้ำหมากห้อยตีนกาด้วยค่ะ
อืม
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพของพี่เจี๊ยบนะคะ ขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูว่าภาพของพี่เจี๊ยบก่อนหน้านี้นะคะ
อื
ที่เชอรี่ยังไม่ได้ดูแลพี่เจี๊ยบนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมว่าริ้วรอยบริเวณหน้าผากของพี่เจี๊ยบเนี่ยสังเกตได้เลยว่าริ้วค่อนข้างที่จะชัดนะคะ
ม ค่ะ
รอยค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลย อันเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สามเส้นคุณผู้ชมดูนะ แล้วทีนี้เถิบลงมาคุณผู้ชมเห็นไหมบริเวณตีนกาของพี่เจี๊ยบหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้เยอะมากคุณผู้ชม มันเยอะมากจริงๆบริเวณตีนกามันหลายแฉกคุณผู้ชม
ค่ะ
และหลังจากนั้นที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของร่องลึกต่างๆของพี่เจี๊ยบคุณผู้ชมเห็นไหมว่าค่อนข้างที่จะลึกโบลงไปเลยสำคัญที่สุดที่เห็นได้ชัดคือใบหน้าของพี่เจี๊ยบมีความเหี่ยวมาก
ค่ะ อื ม
มีความแก่มาก มีความหมองคล้ำมากๆเลย แล้วตัดภาพไปดูพี่เจี๊ยบปัจจุบันนี้สิคุณผู้ชม
ใช่จะบอกว่าตอนนี้นะใบหน้าของเขาเหมือนสามสิบกว่ากว่า
อืม ถูกค่ะ และคุณผู้ชมดูนะหน้าผากของพี่เจี๊ยบขออนุญาตแตะนะพี่เจี๊ยบริ้วรอยบริเวณหน้าผากของพี่เจี๊ยบตอนนี้
อืม ค่ะ
ไม่มีเลยคุณผู้ชมไม่มีจริงๆนะคะ
โอ้โห
และที่สำคัญตีนกาพี่เจี๊ยบเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจากห้าแฉกหกแฉกเจ็ดแฉกตอนนี้คุณผู้ชมเหลือแค่หนึ่งแฉกก็ยังหาแทบไม่เจอเลย
จางมากเลยนะอันนี้คือแทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
จางมาก แล้วพี่สุกัสต้องดูดิริ้วเล็กๆอ่ะริ้วเล็กๆบริเวณใต้รอบดวงตาพี่เจี๊ยบอ่ะคุณผู้ชม
โอ้
อันนี้เชอรี่สัมผัสได้เลยว่ามันมีความฟูขึ้นมันเหมือนดันผิวพี่เจี๊ยบออกมานะคะและทำให้พี่เจี๊ยบอ่ะคุณผู้ชมเวลาที่เขามีบริเวณผิวตรงนี้ฟูขึ้นมาเนี่ยมันจะดูอ่อนเยาว์แล้วร่องแก้มต่างๆพี่เจี๊ยบอ่ะที่มันลุกมากๆอ่ะมันค่อยๆตื้นขึ้นฟูขึ้นพี่สุกัส
จริง จริง ค่ะ นั่นน่ะสิคะเพราะฉะนั้นนะคนที่กำลังมีปัญหานะหน้าเหี่ยวหน้าแก่ผิวหย่อนยานผิวบอกว่าคือไม่มีความกระชับนะและคนที่ผิวกร้านไม่ว่าจะเป็นก้านแดดก้านอายุก้านลมทุกอย่างวันนี้มาใช้ได้เลย
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ นุชกัญญาณัฐนันทสิงห์นะคะ อายุ ห้าสิบ ปีค่ะ ตั้งแต่อายุเข้าเลข ห้า มานะคะ ตีนกาเอยร่องน้ำหมากเอยร่องแก้มเอยริ้วรอยต่างๆ หรือรอยหมองคล้ำต่างๆ จากการตากแดดนะคะ มากันให้พรึบเลยค่ะ ครีมงาดำสูตรศาสตร์ชะลอวัยนะคะ เนี่ยนะคะ ครีมเขาก็จะแบบนี้ค่ะ หลังอาบน้ำก็ใช้ไปเลยนะคะ ทาไปให้ทั่วค่ะ ตรงไหนที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาของเรานะคะ ตีนการ่องแก้มร่องน้ำหมากริ้วรอยต่างๆนะคะทาไปให้ทั่วใช้ไปเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะเห็นผลได้ด้วยตัวเองเลยนะคะว่าหน้าเรานุ่มขึ้นถ้าใครยังไม่เคยลอง แนะนำให้ลองใช้เลยค่ะรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
วันนี้นะคะคุณซื้อ Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันทีเครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะและโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะแถมเพิ่มไปอีกสองกระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้รับไปทั้งหมดหกชิ้นสุดคุ้มโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้นสินค้าจำนวนจำกัดค่ะ
พี่เจี๊ยบเล่าอีกทีนึงได้ไหมว่าหลังจากที่ได้เจอครีมตัวนี้ที่ใช้ไปปุ๊บจนถึงทุกวันนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
สิบอกเลยค่ะมือแรกใส่มากก็บ่คิดว่ามันสิดีขึ้นนะคะหามือตื่นสมาอ่ะ หน้าผิวที่แห้งๆอะค่ะมันหายไปมันก็เลยชุ่มชื่นขึ้นพอวันที่สามวันที่สี่อ้าวเฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
ค่ะ
ร่องมันตื้นขึ้นมันหายไปแต่ว่าว่ามันยังเห็นอยู่นะจ๊ะเราก็เลยใส่ไปกระปุกที่สองกระปุกที่สามเอ้ยตื่นขึ้นเห็นได้ชัดเลยค่ะเพราะว่าเป็นครีมงาดำที่ไม่เคยเจอมาก่อนเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยเด้อค่ะบอกเลยให้
ใช่
โอ้ใจละหอมกินง่าขนาดเลยค่ะ
พี่เจี๊ยบใช้ยังไงโชว์ผู้ชมทางบ้านเลย
เอ๊ะสิบอกด้วยค่ะไปไปจ้า
ใช้ยังไงใช้ยังไง
แล้วก็รูปด้วยค่ะจังสีด้วยค่ะแล้วก็ซึมเร็วกินหอมบ่ต้องยานนะคะสารเคมีข่อยท่ารอบดวงตาก็ได้ด้วยค่ะบ่แสบบ่หยังด้วยค่ะบ่มีผลข้างเคียงด้วยค่ะใส่ผู้ใดแพ้มันสิขึ้นเลยค่ะตอนนี้หอมละมุนเลย
แล้วหลังจากที่พี่เจี๊ยบทาปุ๊บก็ใช้เครื่องเลย
ใส่เครื่องเลยค่ะต้องใส่คู่กันด้วยค่ะนี่ย้ำด้วยค่ะว่าต้องใส่คู่กันบ่ใส่คู่กันบ่ได้เลยค่ะมันสิได้เห็นผลเร็วๆนะคะลองนำมาลองตีนกามันสิได้หายไปด้วยค่ะ
ผู้ชมเชอรี่บอกเลยนะว่าถ้าคุณผู้ชมได้ใช้ครีมงาดำนะคะผสานกับงาสามชนิดสามสายพันธุ์ของเชอรี่และเป็นสายพันธุ์ที่คัดสรรมาจากอุบลราชธานีสามซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลกตอนนี้แล้วคุณผู้ชมมารวบรวมใส่กับสารสกัดอื่นๆอีกกว่าแปดชนิดแล้วตอนนี้สิ่งเหล่านี้มันอยู่บนหน้าพี่เจี๊ยบอะคุณผู้ชมแล้วถ้าคุณผู้ชมนอกจากอยู่บนหน้าพี่เจี๊ยบแล้วได้ใช้เครื่องตัวนี้ควบคู่กันแรงยกพี่สุกัสมันมหาศาลมากนะคะริ้วรอยดูจางลงนะคะทั้งหน้าผากทั้งตีนกาต่างๆเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าเครื่องจำนวนจำกัดอย่างที่น้องเชอรี่ได้บอกไปและตอนนี้สายแน่นมากขอบคุณค่ะยังไงต้องรอนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะคุณซื้อ Cos ครีมงาดำสามกระปุกแถมฟรีทันทีเครื่องนวดหน้ายกกระชับหนึ่งเครื่องไปเลยค่ะและโทรสั่งซื้อตอนนี้ในรายการนะคะแถมเพิ่มไปอีกสองกระปุกแต่จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้รับไปทั้งหมดหกชิ้นสุดคุ้มโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถสั่งซื้อในรายการเท่านั้นสินค้า จำนวนจำกัดค่ะ และนี่ก็คือสารเคมีนะคะ ไว้สำหรับการทดสอบหาสารต้องห้ามในครีมค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาหยดผสมกับครีมของเราแล้วนะคะ เป็นสีเดิมแสดงว่าปลอดภัยสามารถใช้ได้ไร้กังวลค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหยดแล้วครีมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนั่นหมายความว่ามีสารประหลอดแล้วก็สารต้องห้ามอันตรายหน้าพังแน่นอน
ชื่อณัฐประภัสนะคะ อายุก็เข้าเลขห้าแล้ว คือถึงแม้เราจะไม่ได้ออกแดด แต่การอยู่ในบ้าน แล้วการเปิดไฟตลอดเวลาเนี่ย มันก็รับแสง ยู วี เหมือนกัน ทำให้ผิวหน้าแห้งกร้านมาก เมื่อก่อนเนี้ยพี่มีผิวหน้าที่แห้งมากๆ แห้งจริงๆ แห้งจนเป็นขึ้นขุยเลย แล้วก็รอยย่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก ตีนการ่องแก้ม หรือร่องน้ำหมากเนี่ย ชัดเจนมาก มันทำให้ผิวหน้าเราอะดูเกินอายุจริง สิ่งที่สำคัญที่สังเกตง่าย คือพี่ใช้ได้มาระยะหนึ่งละ ที่ชัดเจนเลยคือร่องรอยจางลง ผิวแห้งนี่ไม่มีขุยแล้วนะคะ ผิวไม่แห้งแล้ว ดีขึ้นมากค่ะ การยุบตัวของผิวหน้าเด้งมาก เด้งตามเนื้อครีมเลย ยังไงก็อย่าลืมทดลองใช้นะคะ ดีจริงที่ถึงบอกต่อค่ะ
ชื่อพี่เปิ้ลนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอายุ ห้าสิบ แล้ว ก่อนหน้านี้หน้าพี่เปิ้ลอ่ะโอ้โหพังมากเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยรอยบนริ้วรอยบนหน้าผากนี่เยอะมาก ใต้ตาหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากนี่แบบมาเต็มๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าพี่เปิ้ลอ่ะไม่กลัวแดด เวลาออกแดดเวลามีงานอะไรจะไม่เคยหลบแดดเลย มันเลยทำให้หน้าพี่เปิ้ลเนี่ยพังมากเลย เพื่อนก็เลยแนะนำตัวนี้มาให้พี่เปิ้ลใช้ มันเป็นครีมของ Cos ครีมงาดำพอใช้มาได้อาทิตย์หนึ่งอุ้ยมันรู้สึกดีมากเลยอ่ะ คือแบบว่าเปิดออกมามันก็หอมแล้วอะหอมละมุนมากเลยอ่ะ ใช้ก่อนนอนเช้าแล้วก็ก่อนออกจากบ้าน แล้วก็แตะไปห้าจุดนะคะ แล้วก็ทาคอด้วยนะคะ ก็ใช้อาทิตย์หนึ่งมันรู้สึกวิหน้าพี่เปิ้ลดีขึ้นอ่ะ ริ้วรอยมันเริ่มหายลง มันเริ่มจางลงอ่ะ แล้วกลิ่นมันก็หอมหอมละมุนมากอ่ะ แล้วเวลาทานะคะ เนี่ยมันแห้งไวมากเลยอ่ะ เพราะเนื้อครีมมันบางเบาแล้วมันทาแล้วมันเข้าสู่ใต้ผิวหนังเร็วมากเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะสายเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ call center รับไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าแม่แม่ป้าป้านะคะ โทรเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่า call center ยังไม่รับเนี่ย โทรย้ำมาอีก โทรย้ำมาอีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมขาเครื่องทางด้านซ้ายมือของเชอรี่ตอนนี้วันนี้เชอรี่นำมาจำนวนจำกัดเท่านั้น อยากจะให้คุณผู้ชมได้รีบโทร แล้วถ้าคุณผู้ชมถามว่าวันนี้คุณเชอรี่ขาขอสองเซตสามเซตเนี่ยนะคะจำนวนเครื่องเนี่ยจะได้เท่ากันไหมทุกทุกเซตไหมทุกบ้านทุกเซตคุณผู้ชมขาแนะนำเลยให้ตุนค่ะ ซื้อสองเซตเชอรี่ก็ให้คุณผู้ชมไปเลยสองเครื่อง เพราะว่าอะไรผลลัพธ์ที่ได้มันจะได้รวดเร็วขึ้นนะคะริ้วรอยตีนกาต่างๆเนี่ยมันจะได้ตื้นขึ้นแบบรวดเร็ว ยิ่ คนเฉพาะที่มีนะคะ คนที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อยต่างๆเนี่ยยิ่งจะต้องใช้ยิ่งจะต้องทาแล้วแนะนำนะคุณผู้ชมทาวันละสองครั้งเท่านั้นนะคะย้ำว่าทาวันละสองครั้งจะช่วยรั้งอายุผิวให้คุณดูสวยดูสาวดูขาว และดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าใช้แล้วเนี่ยนานไหมกว่าจะเห็นผล
คุณผู้ชมอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกนะว่าคุณผู้ชมเห็นผลลัพธ์ความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย คือผิวของคุณผู้ชมจะนุ่มมากจะมีความชุ่มชื้นมาก มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าสำหรับความเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้ไปหมด ห้า กระปุกแบบที่เชอรี่ยกมาให้วันนี้จัดเซตมาให้เนี่ยคุณผู้ชมแน่นอนเลยว่า บอกคำเดียวเลยนะว่าคนที่มีริ้วรอยควรจะต้องใช้ คนที่มีผิวที่เหี่ยวควรจะต้องทาสำคัญที่สุดคือ คนที่อยากจะให้มีใบหน้าที่ยกกระชับเต่งตึง ถูกขึงไว้เนี่ยยิ่งจะต้องโทรให้เร็วค่ะ
ใช่แล้วค่ะย้ำเลยนะว่าวันนี้ซื้อ Cos ครีมงาดำขนาดสามสิบกรัมจำนวน สาม กระปุกแถมฟรีทันทีค่ะ กับเครื่องนวดหน้ายกกระชับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะหนึ่งเครื่องยังไม่พอค่ะ โทรเข้ามาเลย โทรเดี๋ยวนี้เลยนะคะ กดเดี๋ยวนี้เลยค่ะ โทรสั่งซื้อในรายการแถมฟรีค่ะกับ Cos ครีมงาดำเพิ่มอีก สองกระปุกรวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะมูลค่า แปดพันสี่สิบ บาท แต่แน่ๆป้าๆทุกๆคนจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับไปเลย หก ชิ้นนะคะ และที่สำคัญต้องกดซื้อในรายการนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนค่ะ สุกัจจะไม่ยอมเหี่ยว สุกัจจะไม่ยอมแก่ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะรีบโทรนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่ขอชุดหนึ่งได้ไหมไม่โทรได้ไหม
ได้เลยเอาตอนนี้ได้เลยค่ะ
สั่งเพิ่ม
เครื่องมีจำกัด
อุ้ยมันขึ้นได้ไงอ่ะ
ผมชื่อบูมปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปีแล้วครับ ผิวหน้าผมเริ่มมีฝ้ากระเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆประกอบกับงานที่ทำเนี่ยมันต้องออกแดดแล้วก็เจอฝุ่นควันตลอดทั้งวันเลยครับจนมีเพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ย เขาแนะนำครีมตัวนี้ครับ Black Sesame เป็นครีมงาดำสูตรชะลอวัยครับมีกลิ่นหอมครับ มีเนื้อสัมผัสที่เนียนมาก แค่หนึ่งเดือนที่ใช้นะฮะ รู้สึกได้เลยครับว่าผิวหน้านะมันสดใสขึ้น ผิวหน้ากระจ่างฝ้ากระนี่หายไปหมดเลยครับขอแนะนำทุกท่านนะฮะที่มีปัญหาแบบผมเนี่ยลองหาซื้อมาใช้กันครับ
Cos ครีมงาดำขนาด สามสิบ กรัม ปกติราคากระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้ถ้าคุณซื้อ Cos ครีมงาดำขนาด สามสิบ กรัม สาม กระปุกแถมฟรีทันทีกับเครื่องนวดหน้ายกกระชับ หนึ่ง เครื่อง ราคาเครื่องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะ ฟังให้ดี ใครโทรมาสั่งซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้ในรายการ แถมเพิ่มไปอีกนะคะกับ Cos ครีมงาดำขนาด สามสิบ กรัมอีก สอง กระปุก มูลค่ารวมทั้งสิ้น แปดพันสี่สิบ บาท พิเศษสุดๆเลยค่ะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คุณจะได้รับทั้งหมด หก ชิ้นราคาโปรโมชั่นแบบนี้ ดีๆแบบนี้มีเฉพาะในรายการโทรเข้ามาได้เลย ค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพียงคุณโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือว่า add ไลน์ที่ at sign Rabbit shopping ค่ะ หรือสามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code นะคะ ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอทีวีของคุณค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับที่บ้านได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ